ประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระราชประวัติ พระองค์มีพระนามเดิมว่าด้วง หรือทองด้วง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2479 ณ กรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หลังจากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในปีพุทธศักราช 2325 แล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งตรงข้าม และตั้งชื่อราชธานีใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานคร พร้อมๆกับการสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นมา พระองค์ทรงนำแบบแผนต่างๆของราชสำนักอยุธยามาใช้ รวมทั้งได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาไว้ที่กรุงเทพด้วย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นแบบอย่างอย่างชัดเจนที่พระองค์ทรงระดมช่างฝีมือ ซึ่งหลงเหลืออยู่ในเวลานั้น มาสร้างพระราชวัง และพระอารามที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ เสมือนยกเอายุครุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยามาไว้ยังกรุงเทพ ในช่วงก่อร่างสร้างเมืองนี้ สยามยังต้องเผชิญกับศึกสงครามรอบบ้านอยู่เสมอ รวมทั้งสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การรบระหว่างสยามกับพม่า นั่นคือศึกที่เรียกว่า สงครามเก้าทัพ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าประดุงแห่งหงสาวดี กองทัพสยามสามารถขับไล่ทัพพม่าออกไปได้ในที่สุด ภายหลังสงครามเก้าทัพ พม่าต้องเผชิญหน้ากับประเทศนักล่าอาณานิคมอย่างอังกฤษ ทำให้สยามว่างเว้นศึกสงครามใหญ่ไปนาน พระราชกรณียกิจที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่ 1 1. ทรงย้ายเมืองหลวงและโปรดให้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์แทนกรุงธนบุรี 2. ทรงสร้างพระบรมมหาราชวัง และสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว 3. ทรงโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎก 4. ทรงฟื้นฟูและวางรากฐานราชประเพณีที่สูญหาย อาทิเช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พิธีพืชมงคล พิธีโสกัน หรือที่เราเรียกกันว่าพิธีโกนจุก 5. ทรงจัดระเบียบราชการและรวบรวมกฎหมายให้เป็นหมวดหมู่ 6. ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรม ซึ่งผลงานพระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่ 1 ได้แก่ กรนิราศท่าดินแดง กรบทละครเรื่องอิเหนา กรบทละครเรื่องรามเกียรติ์ กรบทละครเรื่องอุณรุต และกฎหมายตาสามดวง ในด้านการค้าขายกับต่างประเทศ ผลประโยชน์ของประเทศไทยที่ได้รับในขณะนั้นมาจาก ภาษีอากร เช่น อากรสุรา อากรบ่อนเบี้ย อากรขนอนตลาด ภาษีค่าน้ำเก็บตามเครื่องมือ การค้าสำเภา อันสืบเนื่องจากตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี การค้ากับต่างประเทศ ได้แก่ประเทศจีน ลังกา อินเดีย มาลายู สิงคโปร์ มาเก๊า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ของราชสมบัติได้ 27 ปีเศษ ตั้งแต่ทรงมีพระชนมายุได้ 47 พรรษา ได้เสด็จสู่สวรรคตเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ขณะนั้น พระองค์พระชนมายุได้ 74 พรรษา พระองค์มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้น 42 พระองค์